สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Pitch Black of Riddick ฝูงค้างคาวฉลามสยองจักรวาล ในระหว่างที่ยานลำนี้กำลังเดินทางมุ่งหน้าอยู่นั้นทันใดนั้นพายุอุกกาบาตเนี่ยมันก็ได้ทำให้ยานลำนี้เสียหายเข้าครับซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้ส่งผลทำให้กัปตันของยานลำนี้เสียชีวิตในทันทีเลยนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีอยู่นะครับที่ลูกยานทั้งสองคนนี้เนี่ยได้ตื่นขึ้นมาทันเวลาพอดีเลยทั้งสองคนนี้เนี่ยพยายามช่วยกันหาทางนำยานลำนี้ลงจอดที่ดาวดวงนี้ให้ได้แต่ปัญหาเนี่ยมันก็ดันมาติดอยู่ตรงที่ว่าไอ้ท้ายของยานเนี่ยมันก็มีน้ำหนักที่มากเกินไปครับแคโรลีนเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจทิ้งน้ำหนักตอนท้ายเพื่อต้องการจะให้หัวของยานเนี่ยมันสมดุลและควบคุมได้นั่นเองและในขณะที่แคโรลีนเธอกำลังจะทิ้งน้ำหนักคอนเทนเนอร์ของผู้โดยสารโอเวอร์เนี่ยเขาก็ได้สั่งห้ามแคโรลีนไปเป็นเด็ดขาดเลยครับบอกบริษัทของเราน่ะระบุมาว่าพวกเราจะต้องรับผิดชอบพวกเขาทุกคนฉะนั้นคุณห้ามทิ้งน้ำหนักตู้โดยสารเป็นเด็ดขาดเชียวนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าแคโรลีนเนี่ยเธอก็เปลี่ยนใจไม่ทิ้งน้ำหนักต่อแล้วครับและเธอเนี่ยก็สามารถหาทางนำยานลำนี้ลงจอดบนดาวจนได้และถึงแม้แคโรลีนเธอจะช่วยผู้โดยสารเอาไว้ได้ก็ตามนะแต่ว่าแคโรลีนเนี่ยเธอก็ไม่สามารถช่วยชีวิตของโอเว่นนั้นได้เลยครับโอเว่นเนี่ยได้เสียชีวิตจากการนำยานลงจอดในครั้งนี้ซึ่งผู้รอดชีวิตจากยานตกตรงนี้เนี่ยมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีนักโทษอยู่คนหนึ่งที่โคตรจะอันตรายมากๆเลยด้วยจากนั้นผู้โดยสารแต่ละคนเนี่ยพวกเขาก็ได้เข้ามาพูดกล่าวขอบคุณแคโรลีนไปครับที่แคโรลีนเนี่ยสามารถนำยานลงจอดจนรอดชีวิตด้วยกันมาได้และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเป็นจอห์นคนนี้นี่แหละครับที่เป็นคนจับนักโทษที่ชื่อริดดิกคนนี้ติดยานมาด้วยและในระหว่างที่แต่ละคนกำลังมัวยุ่งกับการหาน้ำดื่มกันอยู่นั้นริดดิกเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้นี่แหละครับแสดงความสามารถหลบหนีออกไปจากตรงนี้นั้นจนได้และถึงแม้แต่ละคนจะไม่เคยรู้จักริดดิกมาก่อนก็ตามนะแต่ว่าจอห์นคนนี้เนี่ยเขาก็รู้จักริดดิกเป็นอย่างดีครับว่าริดดิกคนนี้เนี่ยเขาอันตรายมากมายขนาดไหนแล้วจอห์นเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนพกอาวุธครับและถ้าเกิดว่าใครเจอกับริดดิกเข้าเมื่อไหร่แล้วล่ะก็จอห์นเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้แต่ละคนยิงริดดิกทิ้งได้ในทันทีเลยและก่อนที่ทุกคนกำลังจะไปสำรวจออกเดินทางหาน้ำด้วยกันพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้พบว่าไอ้ดาวดาวนี้เนี่ยมันก็มีดวงอาทิตย์ทั้งหมดอยู่สามดวงนะครับนั่นหมายถึงว่าไอ้ดาวดาวนี้เนี่ยมันก็จะสว่างไปตลอดเวลานั่นเองและในระหว่างที่คนส่วนหนึ่งกำลังสำรวจออกหาน้ำด้วยกันอยู่นั้นดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะเจออะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกับต้นไม้เข้าครับแต่ไอสิ่งที่คิดว่ามันคือต้นไม้เนี่ยมันกลับไม่ใช่นี่สิครับเพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือซากกระดูกของสัตว์ที่ตายบนดาวดวงนี้นั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าพวกเขาแต่ละคนเนี่ยต่างก็นึกสงสัยกันอยู่นะครับว่าไอสัตว์ตรงนี้ที่มันตายเนี่ยมันตายเพราะอะไรกันแน่ก็คือพวกมันก็พากันตายกันเป็นหมู่คณะเลยนะจากนั้นจอห์นเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาถามกับแคโรลีนครับว่าโอเว่นเนี่ยเขาหมายถึงอะไร ที่ไม่ให้คุณแตะคันโยกอะไรตรงนั้น ก็คือในตอนที่แคโรลีนเธอจะทิ้งน้ำหนักห้องโดยสารเนี่ยจอห์นเขาก็ตื่นขึ้นมาได้ยินพอดีครับจอห์นเนี่ยเขาก็เลยสงสัยนะว่าแคโรลีนเนี่ยเธอตั้งใจจะฆ่าตนและผู้โดยสารทุกคนตรงนั้นหรือเปล่า ซึ่งแคโรลีนเนี่ยเธอก็แบ่งรับแบ่งสู้ไปอะนะมันก็เลยทำให้จอห์นที่เหมือนจะรู้แล้วเนี่ยเขาเลิกถามไปครับจากนั้นทีมสำรวจเนี่ยพวกเขาก็ได้มาพบกับที่พักตรงนี้เข้าครับแต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้ที่พักตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีใครอยู่สักคนเลย และอุปกรณ์ทุกอย่างบนดาวดวงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยกันทั้งนั้น และโชคเนี่ยมันก็เข้าข้างทุกคนจนได้ครับเพราะว่าแคโรลีนเนี่ยเธอก็ได้มาพบกับยานอวกาศลำนี้เข้านั่นเอง ทางด้านทีมเฝ้าของในขณะที่โอกิวีกำลังนั่งสบายๆเพลินๆอยู่นั้นโอกิวีเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาทำอะไรบางอย่างอยู่ด้านล่างเข้าครับแต่ว่าแจ็คกับชาลอนเนี่ยทั้งสองคนก็ยังไม่ทันได้ออกไปจากตรงนี้กันเลยนะมันจึงทำให้ทั้งสามคนเนี่ยรู้ในทันทีครับว่าไอเสียงที่โอกิวีว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นเสียงของริดดิกคนนั้นแน่ๆแต่ว่าไอ้ใครคนนั้นเนี่ยเขากลับไม่ใช่ริดดิกนี่สิครับแท้ที่จริงแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นชายอีกคนที่รอดตายจากยานตกมาได้นั่นเองแล้วจู่ๆซิดเนี่ยเขาก็ดันยิงผู้ชายคนนี้ทิ้งไปเฉยเลยครับก็คือซิดเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้เขาคือริดดิกนะแต่หารู้ไหมว่าริดดิกเนี่ยเขาก็กำลังนั่งสบายใจอยู่คนเดียวทางด้านนู้นซึ่งไอยานที่ทีมสำรวจเจอเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้พังเสียหายไปนะครับแต่แค่ขาดพลังงานมาส่งกำลังก็เท่านั้นและในขณะที่ซิดกำลังจะนำศพมาฝังเอาไว้ตรงหลุมที่ขุดนั้นอยู่ๆไอ้หลุมตรงนี้เนี่ยมันก็ดันมีโพรงเกิดขึ้นมาครับและพอซิดลองมุดหัวเข้าไปดูเท่านั้นเลยนะซิดเนี่ยเขาก็โดนตัวอะไรบางอย่างเล่นงานเข้าไปจนได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเสียงปืนของซิดเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนได้ยินกันจนหมดเลยครับแต่ว่าชาลอนเนี่ยเธอก็วิ่งมาช่วยซิดเอาไว้ไม่ทันอยู่ดีนะในที่สุดซิดเนี่ยเขาก็โดนตัวอะไรบางอย่างฆ่าตายลงไปเสียแล้วและถึงแม้ริดดิกเขาจะไม่ได้ลงมือฆ่าซิดก็ตามครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ชาลอนเนี่ยเธอเชื่อไปแล้วนะว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นฝีมือของริดดิกคนนี้แน่ๆซึ่งริดดิกเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้หนีไปไหนเลยครับเพราะว่าจอห์นเนี่ยเขาก็ได้มาดักเล่นงานริดดิกเข้าก่อนซะแล้วและหลังจากที่ทุกคนช่วยกันจับริดดิกมามัดเอาไว้ได้แล้วแคโรลีนเนี่ยเธอก็ได้เข้ามาถามกับริดดิกครับว่าหลังจากที่นายฆ่าซิดแล้วเนี่ยนายเอาศพของซิดไปไว้ที่ไหนแล้วริดดิกเนี่ยเขาก็ได้บอกกับแคโรลีนไปครับว่าไม่ใช่ตนแล้วที่ทุกคนควรกลัวมันมีอีกอย่างที่สยดสยองและน่ากลัวกว่านั้นและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าดวงตาของริดดิกคู่นี้เนี่ยมันก็ทำให้ริดดิกนั้นมองเห็นในความมืดได้ด้วยนะครับแต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะนะเพราะว่าริดดิกเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนและแถมดวงตาคู่นี้เนี่ยมันก็ยังแพ้แสงที่สว่างมากๆอีกด้วยนั่นมันจึงเป็นเหตุผลที่ริดดิกเขาจะต้องมีแว่นยังไงล่ะครับแต่ว่าไอ้เรื่องดวงตาที่ริดดิกบอกกับแจ็คไปน่ะจริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าริดดิกเนี่ยเขาก็พูดเชิงเป็นเรื่องเล่าครับบอกก่อนที่ตนจะได้ดวงตาแบบนี้มาน่ะตนได้ฆ่าคนและได้เข้าไปอยู่ในคุกคุกที่ไม่มีวันเห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลยจากนั้นก็หาหมอเก่งๆในคุกสักคนมาผ่าตัดทำลูกตาขาวให้กลายเป็นมันวาวให้แล้วริดดิกเนี่ยเขาก็ได้บอกความจริงกับแคโรลีนไปครับว่าตนน่ะไม่ได้เป็นคนสังหารซิดจริงๆไอคนที่มันสังหารซิดจริงๆอ่ะมันอยู่ในโพรงลึกๆข้างในนู่นแล้วแคโรลีนเนี่ยเธอก็ได้ตัดสินใจ ลงไปพิสูจน์ความจริงครับแต่ว่าแคโรลีนเนี่ยเธอก็ลงมาในโพรงได้ยังไม่ทันได้นานหรอกนะเพราะในทันทีที่แคโรลีนเธอเห็นซิดเหลือแค่ต้นเท้าเข้าแคโรลีนของเราเนี่ยเธอก็โดนต้อนรับจากพวกค้างคาวฉลามกระหายเลือดนั้นเข้าจนได้แคโรลีนเนี่ยเธอพยายามจะปีนโพรงขึ้นไปครับแต่ว่าไอ้พวกสัตว์สยองเนี่ยพวกมันก็ดึงเชือกของแคโรลีนเอาไว้ซะอย่างนั้นซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของแคโรลีนอยู่นะครับที่แจ็คเนี่ยได้ยินเสียงร้องขอให้ช่วยจากแคโรลีนเข้ามันจึงทำให้แคโรลีนของเรานั้นรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิดครับแล้วหลังจากนั้นจอห์นเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาตกลงกับริดดิกครับบอกถ้าริดดิกยอมทำงานช่วยเนี่ยตนก็จะเลิกยุ่งกับริดดิกและก็จะปล่อยให้ริดดิกนั้นไปมีอิสระอีกด้วยซึ่งริดดิกที่อยากจะเล่นจอห์นอยู่แล้วเนี่ยในตอนแรกๆริดดิกเขาก็เหมือนจะไม่ยอมนะครับแต่เพื่อเห็นแก่ชีวิตและการอยู่รอดต่อไปแล้วอะนะริดดิกเนี่ยเขาก็เลยยอมตกลงรับข้อเสนอกับไอ้จอห์นไปจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้เดินทางมุ่งหน้าไปที่ยานลำใหม่ตรงบังเกอร์ครับโดยมีริดดิกคนนี้นี่แหละครับคอยลากข้าวของทุกอย่างไปที่ยานลำใหม่ให้แต่ถึงแม้ว่าดาวดวงนี้มันจะแห้งแล้งมากๆก็ตามนะแต่ในที่สุดแล้วเหล่านักบวชเนี่ยพวกเขาก็สามารถหาน้ำเจอจนได้ครับซึ่งไอเซลล์พลังงานที่ถอดออกมาจากยานลำเก่าเนี่ยมันก็สามารถใช้กับยานลำใหม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเซลล์พลังงานแค่ลูกเดียวที่เอามาทดลองระบบไฟเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับจุดชนวนให้กับเครื่องยนต์นั้นได้อะนะการจะจุดชนวนเครื่องยนต์ได้น่ะมันจำเป็นจะต้องใช้เซลล์พลังงานเพิ่มอีกทั้งหมดสี่ลูกซึ่งไอ้สี่ลูกที่ว่าตรงนั้นน่ะมันก็คือสามสิบห้ากิโลกรัมเลยทีเดียวและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่านอกจากที่ริดดิกเขาจะมีประสบการณ์การเอาตัวรอดที่โชกโชนแล้วริชาร์ดบีริดดิกคนนี้เนี่ยเขาก็ยังเป็นคนช่างสังเกตและแถมยังมีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นอย่างมากอีกด้วยและในระหว่างที่ทุกคนกำลังดื่มน้ำพักเหนื่อยกันอยู่นั้นพวกเขาแต่ละคนเนี่ยต่างก็พากันถกเถียงกันด้วยความสงสัยครับว่ากลุ่มคนที่เคยอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมพวกเขาถึงทิ้งยานกับข้าวของไว้ที่นี่กันด้วยแต่ว่าริดดิกเนี่ยเขาก็เห็นต่างนะครับบอกพวกคนพวกนั้นเนี่ยพวกเขาไม่ได้หนีไปจากที่นี่ไอตัวที่มันเล่นงานซิดตัวนั้นแหละที่มันเล่นงานพวกเขาและทันใดนั้นเองมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาจนได้ครับเพราะว่าอาลีที่แอบเข้ามาเล่นในห้องปฏิกรณ์คนเดียวเนี่ยในที่สุดอาลีเนี่ยเขาก็โดนฝูงลูกค้างคาวสยองเล่นงานเข้าไปจนได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยก็มาช่วยอาลีเอาไว้ไม่ทันเสียแล้วครับเพราะว่าอาลีในเวลานี้เนี่ยเขาก็โดนพวกมันกัดกินจนตายห่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากที่นักบวชฝังศพลูกศิษย์ของตนนั้นเสร็จแล้วทุกคนเนี่ยก็เหมือนจะรู้กันแล้วนะครับว่าไอ้พวกค้างคาวฉลามพวกนี้เนี่ยพวกมันจะต้องหลบซ่อนอยู่ในโพรงด้านล่างตรงนี้แน่ๆก็คือผู้คนที่เคยอยู่ที่นี่เนี่ยพวกเขาก็ตายกันอยู่ในโพรงตรงนี้เนี่ยแหละครับและพอแคโรลีนเธอเห็นหลักฐานอะไรบางอย่างเข้าเท่านั้นแหละนะแคโรลีนเนี่ยเธอก็ได้ทำอะไรบางอย่างให้ทุกคนได้เห็นครับว่าเมื่อยี่สิบสองปีก่อนหน้านี้เนี่ยดาวดวงนี้มันก็เคยมีสุริยุปราคานั้นเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าเมื่อยี่สิบสองปีก่อนเนี่ยผู้คนที่เคยอยู่ที่นี่ถูกพวกค้างคาวฉลามโจมตีในวันคืนเดือนดับยังไงล่ะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้แคโรลีนเนี่ยเธอร้อนใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าแคโรลีนเนี่ยเธอก็ไม่รู้อะนะว่าสุริยุปราคาที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกในวันวันไหน แต่ถ้าเกิดสุริยุปราคามันดันเกิดขึ้นในเร็ววันคืนนี้อีกแล้วล่ะก็ รับรองได้เลยว่าทุกคนจะต้องมีชะตากรรมเดียวกันเหมือนกับผู้คนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนแล้วแน่ๆแคโรลีนเนี่ยเธอจะกลับไปเอาเซลล์พลังงานและจะพาทุกคนหนีออกไปจากดาวดวงนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่ว่าจอห์นเนี่ยเขาก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งในทุกคนที่ว่านั้นเนี่ยมันก็มีริดดิกคนนั้นอยู่ด้วยใช่ไหมจอห์นเนี่ยเขาได้เล่าวีรกรรมของริดดิกให้กับแคโรลีนได้ฟังครับบอกริดดิกเนี่ยเขาขับยานเป็นครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยขโมยยานของผู้คุมและสามารถหนีแหกคุกหลบหนีออกไปได้ก็คือจอห์นเนี่ยเขาก็กลัวว่าริดดิกเขาจะหักหลังนั่นแหละครับจอห์นเนี่ยเขาก็เลยคิดจะเล่นตุกติกกับริดดิกโดยการจะทิ้งนักโทษอย่างริดดิกให้ตายอยู่บนดาวดวงนี้แต่ว่าแคโรลีนเนี่ยเธอก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับเพราะเธอเนี่ยมองว่าเป็นจอห์นเองนี่แหละที่กำลังจะสร้างปัญหาเท่าที่ฉันดูเนี่ยเขาไม่ได้โกหกอะไรพวกเราเลยด้วยซ้ำฉันว่าคุณรักษาสัญญาที่มีต่อเขาจะดีกว่านะจอห์นและหลังจากที่จอห์นเขาปฏิเสธคำพูดของแคโรลีนไปริดดิกที่อยู่ไม่ห่างเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาพูดคุยเรื่องเซลล์พลังงานกับแคโรลีนนั้นต่อเลยครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าริดดิกเนี่ยเขาจะรู้ด้วยนะครับว่าไอ้จอห์นคนเก่งคนนั้นเนี่ยมันจะต้องคิดตุกติกกับตนแน่ๆแล้วริดดิกเนี่ยเขาก็ได้บอกความจริงกับแคโรลีนไปครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้จอห์นคนนั้นมันไม่ได้เป็นตำรวจแต่ว่าจอห์นคนนั้นเนี่ยเขาคือนักล่าค่าหัวและตัวของข้าเนี่ยก็คือรางวัลที่มันตามล่าและก่อนที่ริดดิกเขาจะออกจากยานลำนี้ไปเนี่ยนะครับริดดิกเนี่ยเขาก็ยังบอกกับแคโรลีนไปอีกนะว่าไอ้จอห์นคนนั้นน่ะแม่งมันติดยาด้วยซึ่งไอ้สิ่งที่ริดดิกพูดออกมาในแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งสิ้นเลยครับเพราะนอกจากที่จอห์นเขาจะติดยาหนักมากๆแล้วนั้นจอห์นเนี่ยเขาก็ยังไม่ใช่ตำรวจตามที่ทุกคนนั้นเข้าใจกันอีกด้วยและแล้วสิ่งที่แคโรลีนเธอกลัวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับเพราะว่าไอ้สุริยุปราคาเนี่ยมันก็กำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยต่างก็ไม่รอช้ากันอยู่แล้วครับทุกคนเนี่ยได้รีบพากันไปเอาเซลล์พลังงานเพื่อจะหนีออกไปจากดาวดวงนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้และในระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันขนเซลล์พลังงานมาขึ้นรถดูเหมือนว่าในเวลานี้เนี่ยมันจะสายเกินไปเสียแล้วครับเพราะว่าสุริยุปราคาในเวลานี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญไปกว่านั้นไอ้รถคันนี้เนี่ยมันก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากแสงอาทิตย์เท่านั้นครับซึ่งถ้าไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์อีกแล้วล่ะก็รถคันนี้มันก็จะไม่สามารถขับต่อไปได้อีกยังไงล่ะครับและแล้วไอ้สิ่งที่น่ากลัวกว่าริดดิกเนี่ยพวกมันต่างก็พากันออกมาผงาดจนได้ครับฝูงค้างคาวนับแสนน่ะต่างพากันออกมาโบยบินต้อนรับความมืดจากสุริยุปราคาในครั้งนี้ฝูงค้างคาวที่หิวโหยเนี่ยพวกมันได้ลี่เข้ามาหาทุกคนครับและคนที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมันในครั้งนี้เนี่ยเธอก็คือแม่สาวชาลอนคนนี้นั่นเองซึ่งไอ้ฝูงที่มันบุกมากินชาลอนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพวกมันก็เป็นแค่ฝูงลูกๆของพวกค้างคาวฉลามเท่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้พวกค้างคาวฉลามที่มันโตเต็มวัยแล้วเนี่ยพวกมันก็เพิ่งจะออกมาจากโพรงใต้ดินกันเป็นจำนวนมากและในขณะที่ทุกคนกำลังซ่อนตัวจากพวกค้างคาวฉลามกันอยู่นั้นอยู่ๆมันก็มีค้างคาวสยองสามตัวนั้นบุกเข้ามาได้ครับพวกค้างคาวเนี่ยพวกมันได้รุมจัดการกับเด็กของนักบวชไปคนหนึ่งแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็ยังไม่ทันได้จัดการกับริดดิกคนนี้หรอกนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันจัดการมันลงไปได้ซะก่อนแล้วนั่นเองและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่า ไอ้พวกค้างคาวฉลามพวกนี้เนี่ยพวกมันต่างก็กลัวแสงเป็นอย่างมากเลยนะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของพวกมันโดนแสงสว่างเข้าผิวหนังของพวกมันนะก็จะโดนแผดเผาเหมือนอย่างที่เห็นตรงนี้นี่แหละครับและพอทุกคนรู้จุดอ่อนของพวกค้างคาวฉลามแล้วแคโรลีนเนี่ยเธอก็ได้บอกกับทุกคนไปครับว่าพวกเราเนี่ยจะต้องทำตามแผนเดิมพวกเราจะต้องรวมแสงสว่างทั้งหมดที่มีเพื่อจะนำเซลล์พลังงานตรงนี้ฝ่าพวกมันไปที่ยานลำใหม่ให้ได้ซึ่งไอ้จอนที่มันปอดแหกเนี่ยมันก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงครับจอนเนี่ยเขามองว่าทุกคนควรจะรออยู่ที่นี่และพอพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วเนี่ยก็ค่อยพากันลากเซลล์พลังงานไปหายานลำใหม่ก็ได้ไม่เห็นจะต้องรีบร้อนอะไรกันเลยแค่คืนเดียวพระอาทิตย์มันก็ขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่จอนนั้นคิดเอาไว้เลยนี่สิครับเพราะถ้าสุริยุปราคาตรงนี้มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วล่ะก็เมื่อนั้นมันก็จะเกิดความมืดที่ยาวนานมากๆเลยทีเดียวและพอทุกคนนั้นตกลงกันได้ทุกคนก็รีบช่วยกันนำแสงสว่างทั้งหมดที่มีมารวมกันครับทุกคนจะช่วยกันลากเซลล์พลังงานไปด้วยกันโดยจะใช้ดวงตาของริดดิกคู่นี้นั้นคอยนำทางให้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอ้แผนการตรงนี้เนี่ยมันจะได้ผลด้วยนะครับเพราะว่าไอ้พวกสัตว์สยองพวกนี้เนี่ยพวกมันก็ไม่กล้าเข้าใกล้ทุกคนเลยเสียด้วยซ้ำแต่แล้วในที่สุดแผนการเนี่ยมันก็มีช่องโหว่จนได้ครับเพราะในทันทีที่ค้างคาวมันได้จู่โจมลงมาหาแจ็คไอ้แว่นคนเดียวในกลุ่มเนี่ยมันก็ดันสติแตกขึ้นมาซะอย่างนั้นแน่นอนครับว่าไอ้แว่นเนี่ยมันก็ทำแผนการพังทั้งหมดเลยนะครับในที่สุดไอ้แว่นเนี่ยมันก็โดนฝูงค้างคาวฉลามรุมกัดกินไส้ตายห่าลงไปเป็นคนแรกและถึงแม้ไฟเรืองแสงมันจะพังลงไปแล้วก็ตามนะแต่ว่าทุกคนที่ยังรอดชีวิตกันอยู่นั้นเนี่ยก็ยังพอมีแสงสว่างหลงเหลือกันอยู่นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอ้พวกหูฉลามเนี่ยพวกมันจะไม่ยอมหยุดกันง่ายๆครับและริดดิกเนี่ยเขาก็เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเข้าแล้วด้วยนะทันทีที่พวกค้างคาวฉลามเนี่ยได้จับจ้องมาที่เด็กผู้ชายที่ชื่อแจ็คคนนี้และเพื่อให้แน่ใจว่าการสันนิษฐานของตนนั้นถูกต้องริดดิกเนี่ยเขาก็เลยลองพาทุกคนเดินวนเดินย้ำอยู่ที่เดิมครับซึ่งผลปรากฏว่ามันก็ใช่จริงๆด้วยนะไอ้พวกค้างคาวฉลามพวกนี้เนี่ยพวกมันก็ตามกลิ่นคาวเลือดนั้นมาจริงๆด้วยและไอ้กลิ่นคาวเลือดที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนนะครับกลิ่นคาวเลือดที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็มาจากประจำเดือนของแจ็คคนนี้นั่นเองใช่แล้วครับแจ็คเนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงอีกคนที่ดันเป็นประจำเดือนขึ้นมาซะอย่างนั้นก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแจ็คเธอก็แกล้งทำเป็นเด็กผู้ชายมาโดยตลอดเลยนะฉันสังหรณ์อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆคิดว่ามีแค่แสงไฟก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่กลับเปล่าเลยพวกมันตามกลิ่นเธอตั้งแต่ที่เราออกเดินทางมากันแล้วและยิ่งพวกมันได้กลิ่นคาวเลือดมากขึ้นเท่าไหร่พวกมันก็จะยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้นไปเท่านั้นและในขณะที่ทุกคนกำลังเดินมุ่งหน้าไปอย่างเงียบๆไอ้จอนที่มันเกิดปอดแหกเนี่ยมันก็ได้มาเสนอให้ริดดิกนั้นฆ่าแจ็คเพื่อเป็นเหยื่อล่อครับก็คือสังเวยหนึ่งชีวิตเพื่อให้ชีวิตที่เหลือนั้นรอดตายกันไปนั่นแหละครับเพราะว่าแจ็คเนี่ยเธอก็ประจำเดือนไหลไม่หยุดเลยถูกไหมแต่ว่าริดดิกเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยครับที่ไอ้จอนเนี่ยมาบอกให้ตนฆ่าเด็กทิ้งเพราะความขี้ขลาดตาขาวกลัวเอาตัวไม่รอดแต่ถึงแม้ว่าริดดิกเขาจะเป็นนักโทษแหกคุกก็ตามมานะแต่ว่าริดดิกเนี่ยเขาก็ไม่เคยขี้ขลาดและก็ไม่เคยคิดจะฆ่าเด็กเพื่อเบิกทางอยู่แล้วครับริดดิกเนี่ยได้ตัดสินใจเข้าต่อสู้กับไอ้จอนนั้นอย่างดุเดือดก็คือกะจะเอาให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้อยู่รอดเป็นคนต่อไป และแล้วในที่สุดริดดิกเนี่ยเขาก็สามารถสร้างบาดแผลให้กับไอ้จอนจนได้ครับและแสงสว่างจากพลุไฟในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ดับลงไปหมดแล้วอีกด้วยซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้จอนในเวลานี้เนี่ยเขาก็เป็นเหยื่อล่อชั้นดีเลยทีเดียวครับในที่สุดจอนเนี่ยเขาก็กลายเป็นอาหารของฝูงค้างคาวฉลามนั้นไปจนได้จากนั้นริดดิกเนี่ยเขาก็เป็นคนพาทุกคนมุ่งหน้าไปที่ยานเองเลยครับโดยที่ให้แคโรลินกับนักบวชเนี่ยถือคบไฟวิ่งนำหน้าไปส่วนริดดิกเนี่ยเขาก็จะคอยลากเซลล์พลังงานวิ่งปิดท้ายตามมาที่ด้านหลังครับและถึงแม้ว่าทุกคนจะช่วยกันปกป้องแจ็คเอาไว้ยังไงก็ตามนะแต่ว่าประจำเดือนที่ไหลไม่หยุดเนี่ยมันก็ทำให้เธอนั้นโดนเล่นงานเข้าไปจนได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าริดดิกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้แจ็คต้องกลายเป็นอาหารของพวกมันอยู่แล้วริดดิกเนี่ยได้วิ่งเข้าไปจัดการกับไอ้เหาฉลามตัวนี้และสามารถปิดชีวิตค้างคาวฉลามตัวนี้ลงไปได้ในที่สุดครับและหลังจากที่ริดดิกสังหารเหาฉลามตัวใหญ่ลงไปได้แล้วอยู่ๆฝนเนี่ยมันก็ดันตกลงมาซะอย่างนั้นครับซึ่งไอการที่ฝนมันตกลงมาบวกกับแสงสว่างที่เหลือน้อยอยู่เต็มทีนั้นมันจึงทำให้เด็กของนักบวชน่ะโดนเล่นงานลงมาลากขึ้นไปกินอีกคนจนได้ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยเหลือผู้รอดชีวิตอยู่เพียงแค่สี่คนเท่านั้นครับแล้วริดดิกเนี่ยเขาก็ได้ให้ทุกคนมาหลบที่ถ้ำเล็กๆตรงนี้ก่อนครับและหลังจากที่ริดดิกใช้ก้อนหินก้อนใหญ่ปิดปากถ้ำเอาไว้เสร็จแล้วริดดิกเนี่ยเขาก็รีบนำเซลล์พลังงานมุ่งหน้าไปที่ยานลำใหม่ในทันทีเลยและถึงแม้ทุกคนจะปลอดภัยอยู่ในถ้ำตรงนี้แล้วก็ตามนะแต่ถ้าแสงสว่างตรงนี้มันได้ดับลงไปเมื่อไหร่แล้วล่ะก็สามชีวิตตรงนี้เนี่ยก็คงจะไม่รอดจากดาวดวงนี้ไปกันแน่ๆเพราะว่าไอ้พวกค้างคาวสยองเนี่ยพวกมันก็ดักรออยู่ด้านนอกกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมและพอริดดิกสามารถนำเซลล์พลังงานมาถึงที่ยานลำใหม่ได้ริดดิกเนี่ยเขาก็ชั่งใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าตนจะเสี่ยงกลับไปช่วยทุกคนขึ้นมาบนยานด้วยกันไหมหรือจะรีบสักเสือเผ่นทิ้งให้ทุกคนต้องตายอยู่บนดาวดวงนี้และแล้วริดดิกเนี่ยเขาก็ตัดสินใจจนได้ครับว่าตนจะหนีไปจากดาวดวงนี้แค่คนเดียวดีกว่าเพราะริดดิกเนี่ยเขามองว่าคนพวกนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับตนอยู่แล้วและในความโชคร้ายเนี่ยมันก็ยังพอมีโชคดีหลงเหลืออยู่นะครับเพราะในทันทีที่แสงสุดท้ายมันได้ดับลงไปแล้วนั้นอยู่ๆมันก็มีแสงสว่างจากสัตว์คล้ายๆหิ่งห้อยเปล่งประกายขึ้นมาแทนที่ทุกคนเนี่ยได้ช่วยกันเก็บเจ้าสิ่งมีชีวิตตรงนี้ใส่เข้าไปรวมกันในขวดเหล้าครับก็เพื่อต้องการจะเพิ่มแสงสว่างให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้และก่อนที่ริดดิกเขาจะนำยานขึ้นบินเนี่ยนะครับในที่สุดแคโรลีนเนี่ยเธอก็ตามมาขัดขวางริดดิกเอาไว้จนได้นะแคโรลีนเนี่ยเธอได้บอกกับริดดิกไปครับว่าเราสองคนน่ะจะต้องกลับไปช่วยพวกเขาเดี๋ยวนี้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าริดดิกเนี่ยเขาก็ฟังซะที่ไหนล่ะครับริดดิกเนี่ยเขาได้เสนอกับแคโรลีนไปว่าเธอเนี่ยควรมากับฉันน่าจะเข้าท่ากว่านะเราเอาตัวเราเองให้มันรอดกันก่อนน่าจะดีกว่าและถึงแม้แคโรลีนเธอจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่บ้างก็ตามนะแต่ในที่สุดแล้วแคโรลีนเนี่ยเธอก็ไม่ยอมริดดิกอยู่ดีครับแคโรลีนเนี่ยเธอได้สั่งให้ริดดิกกลับไปช่วยทุกคนนั้นเดี๋ยวนี้แต่ว่าแคโรลีนเนี่ยเธอจะไปสู้อะไรกับริดดิกได้ล่ะใช่ไหมในที่สุดแคโรลีนเนี่ยเธอก็โดนริดดิกจัดการเล่นงานกลับคืนไปจนได้ริดดิกเนี่ยเขาได้ถามกับแคโรลีนไปครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเธอยอมตายเพื่อพวกเขาใช่ไหม ซึ่งการที่แคโรลีนยอมจะสละชีวิตตัวเองเพื่อสองชีวิตตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจึงทำให้ความตั้งใจดีของแคโรลีนนั้นชนะใจของริดดิกคนนี้นั้นไปจนได้ริดดิกเนี่ยยอมมาช่วยทุกคนกับแคโรลีนครับแต่ว่าในตอนขากลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าแจ็คเนี่ยเธอก็ยังคงเป็นประจำเดือนอยู่ถูกไหมไอ้พวกค้างคาวเนี่ยมันได้ไล่ตามทุกคนจนมาถึงสถานที่มันจึงทำให้ริดดิกเนี่ยต้องล่อพวกมันไปจากทุกคนอีกทางครับและถึงแม้พวกเขาทั้งสามคนจะขึ้นยานกันได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ตามมานะแต่ว่าริดดิกในเวลานี้เนี่ยเขาก็ไม่ปลอดภัยเข้าซะแล้วล่ะครับริดดิกเนี่ยพยายามจะใช้จุดบอดหลบสายตาของค้างคาวตัวนี้แต่พอริดดิกเหมือนจะหลุดพ้นไปได้เท่านั้นเลยนะในที่สุดริดดิกของเราเนี่ยเขาก็กลายเป็นงานเข้าจนได้แคโรลีนที่เห็นว่าริดดิกยังไม่มาขึ้นยานสักทีแคโรลีนเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจออกไปตามหาริดดิกนั่นเองเลยครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าริดดิกที่ยังไม่ตายเนี่ยเขาก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะโชคยังดีอยู่ครับที่ริดดิกเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจากพวกค้างคาวหูฉลามนั้นมาจนได้และในระหว่างที่แคโรลีนเธอกำลังจะช่วยริดดิกกลับไปขึ้นยานด้วยกันเนี่ยนะครับทันใดนั้นแคโรลีนเนี่ยเธอก็ดันโดนเล่นงานเองซะอย่างนั้นซึ่งริดดิกที่เจ็บขาอยู่นั้นเนี่ยเขาก็ช่วยอะไรแคโรลีนไม่ได้เลยนะริดดิกเนี่ยเจ็บใจมากที่ไม่สามารถช่วยแคโรลีนจากสัตว์นรกค้างคาวฉลามได้และก่อนที่ริดดิกเขาจะพานักบวชและแจ็คออกไปให้พ้นจากไอ้ดาวนรกดวงนี้ริดดิกเนี่ยเขาก็ได้ทำการบอกลาพวกค้างคาวหมาโดยการแผดเผาพวกมันให้ตายไปทั้งเป็นครับและพอริดดิกสามารถพาแจ็คและนักบวชออกมาจากดาวนรกดวงนั้นได้แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Pitch Black of Riddick ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ